จากบ้านเสด็จแม่แล้วก็ นะ ตาก ซักที่นอน นะ ซักผ้าปูตากนะคะผ้าปู พรมเช็ดเท้านะเสื้อผ้าซักตากซักตากพี่น้อง นะ เพื่อความสุขอนามัย ของเราและของน้องหมา เนาะ นี่ก็อันนี้แล้วนี่ อืม เล่นกันเหนื่อยแล้วเมื่อกี้ จะนอน นอนแล้วชุบน้ำอย่างเปียกเลยนะวันนี้ชุบน้ำอย่างเปียก นะเดี๋ยวพอลมพัดแป๊บเดียวก็แห้งไง ชุบเปียกๆเลย นะ พี่โชคหลับ พี่โชคเขาจะ ไม่ค่อยเข้าไปข้างในนะ ตั้งแต่เด็กๆอันเนี้ยเนี่ยเขาก็ มีที่หลับที่นอนของเขาอย่างนี้เนี่ย นะ ถ้าร้อนร้อนจัดๆก็ ค่อยก็มาอุ้มพี่โชคเข้าห้องนะ ร้อนจัดๆก็มาอุ้มพี่โชคเข้าห้อง นะ อดิกหางให้แม่จ๋าอดิกหางให้แม่จ๋า พี่โชคก็รับประเจียละ เวลาเขาหิวก็เข้าไปรับประเจียเองข้างในนะ พี่โชค นางจูนไปไหนนางจูน ไปดูสิ นางจูนออกไป เที่ยวเล่นข้างนอกด้วยนี่นางจูนเนี่ยเดี๋ยวก็เข้ามา เดี๋ยวร้อนแล้วก็มาเองนางจูนเนี่ย เห็นไหม อันนี้ไว้อย่างเปียกเลยนะ เห็นไหม ขนเจ้านี่เขาจะเปียกเลยชุบเลยพูดง่ายๆฉันชุบน้ำมาเลยอะนะจะได้นอนเย็นๆนะ น้องจะได้แม่นี้